สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดโควิดนะครับเฮากะมาเรียนรู้การถักเชือกเทียนด้วยกันนะครับมื้อนี้สิ มื้อนี้สิสอนครับ สอนลายนี้ครับ เป็นลายแบนครับ เป็นลายแบนแล้วก็มีห่วงตรงนี้ครับ แล้วก็มีเกลียว อันนี้สิเป็นแบบผสมผสานครับ ทั้งลายแบน ลายเกลียว นี่ครับ ลายเกลียวแล้วก็มีห่วงตรงนี้ครับ เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้องเฮ็ดบ่ยากสำหรับเพื่อนๆสิเข้ามาเรียนรู้วิธีเฮ็ดกะ สอนกันแบบเข้าใจง่ายครับนี่ครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถ้าอยากได้ยาวก็ดีเขาก็ถักยาวขึ้นไปอีกครับ มื้อนี้สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละครับ กำลังกำลังสวยนะครับ เอาละครับผมกะ เพื่อนกับไปเรียนรู้นำกันครับ วิธีเฮ็ด นี่ครับ แล้วก็เป็นลายเกลียว อ่างนี้ก็เป็นหม่องเปิดปิดหม่องนี้ก็เป็นห่วงครับ เส้นนี้เชือกเส้นนี้สำหรับ คนที่ชอบเส้นน้อยๆครับเป็น เป็นผู้ผู้หญิงหรือว่าเป็น ผู้ชายก็ใส่ได้ครับ ผู้ชายก็ใส่ได้ สำหรับคนที่มักบ่แม่นเส้นแบบใหญ่เถอะทะนะครับไปไปเฮ็ดกันครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม
Show you off in Lambos out on Collins. I be.
เอาละครับ เริ่มกันเลยครับ นี่กะตัดเสือกมา ความยาวมื้อนี้ผมเฮ็ดประมาณ ประมาณยี่สิบเก้านิ้วนี่แหละครับ ประมาณยี่สิบเก้านิ้วนะครับ นี่ ก็ตัดเพื่อๆอยู่หรอกครับ เพื่อๆไว้พุ่นละ เที่ยวผมก็สามสิบพุ่นละเพื่อไว้ เพราะว่าเส้นนี้มันสิเฮ็ดห่วงก่อนพี่น้อง เฮ็ดห่วงหม่องกลาง มันสิได้พับเข้าไปอีกอยู่เนี่ย เหี่ยมเสือก เชือกเทียนเบอร์สองนะครับ แล้วก็ขึงให้ตึงพี่น้อง ก่อนสิถักขึงให้ตึง อันดับแรกสิมาเฮ็ดห่วงก่อน เฮ็ดห่วงตรงกลางก่อนนะครับ ขึงให้ตึงเฮาสิดึงใส่กับหยังก็ได้ครับพี่น้อง เสาเฮียนต้นไม้ แล้วแต่เฮาสะดวกนั่น เฮาอยู่บ้าน เฮาอยู่บ้านนอก อยู่ต่างจังหวัด เฮาก็ผูกน้ำกกไม้กกไหลน้ำหง ไอ้ <laughs> น้ำดงน้ำหน้าก็ได้ครับ โอ้ยลิ้นพันกันพี่น้อง นี่ ขึงให้ตึง ตึงตึงตึง นาน นี่เฮาก็มาตัดเอาเสือก ตัดเอาหน่อยหนึ่งเฮ็ดห่วง ทำเป็นห่วง ถักห่วงก่อนอันดับแรกนี่ครับหาจุดกึ่งกลางพี่น้อง เบิ่งดีๆจุดกึ่งกลางมันจังสิได้เสมอกัน นี่เอากระผูกธรรมดานี่แหละ ผูกถักใกล้แบนครับ นี่เอาหลังจากหาจุดกึ่งกลางแล้วนี่ครับ ก็เบิ่งว่ามันกึ่งกลางบ่บ่กึ่งกลางเขาก็วัดเบิ่ง พยายามว่าห่วงเฮ็ดเฮ็ดเสร็จมันสิอยู่ ตรงกลางครับมันจังสิได้พอดี นี่ครับ เสร็จแล้วก็ทับข้างบนครับอันนี้ก็ที่ทับบนทับล่างเป็นลายแบนแล้วนี่ครับอันนี้ผมนับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดครั้งครับมันจังสิได้ห่วงพอดีครับ อันพี่น้องอยากได้ห่วงใหญ่ก็นี่ก็ เฮ็ดใหญ่ก็ได้ครับแต่ว่าของผมสิมาตรฐานคือว่าเอาสิบเอ็ด สิบเอ็ดครั้งครับมันสิพอดีเลยมันสิกลมพอดี อันนี้แล้วแต่ความต้องการของของพี่น้องครับของเพื่อนๆที่เฮ็ด อยากได้ห่วงใหญ่ๆยาวๆก็ได้ครับแล้วแต่ สำหรับผมแล้วผมว่ามัน แค่เอามาห้อยวัตถุมงคลห้อยพระจังซี่เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดห่วงใหญ่มากมายครับ มันเบิ่งเถอะทะนี่ครับผมสิเฮ็ดอยู่ประมาณสิบเอ็ด ถักสิบเอ็ดครั้งนะครับเวลาผมถักผมก็สินับไปเนี่ยสิบเอ็ดครั้ง นี่หลังจาก ถักเป็นห่วงสีแล้วนี่ผมก็สิมาสอดเสือกใส่อีกฝั่งหนึ่งนี่นี่สอดใส่ตรงกลางครับแล้วก็ดึง ดึงไขว้กันไปพี่น้องดึงไขว้กันไปนั่นเห็นบ่ดึงไขว้กันไปปึ๊บมันก็สิเป็นห่วงออดหลอดอยู่นั่นเห็นบ่นั่น ห่วงมันเอากลับไปคล้องกับอีกฝั่งหนึ่ง ตอนคล้องตอนดึงก็เฮ็ดเฮ็ดมือเบาๆก่อนเพราะว่ามันติดทื่นออก <laughs> นั่นครับ นี่มันติดเป็นลักษณะนี่นี่มันติดเป็นห่วงอยู่เห็นเนาะ บาดที่นี่เขาก็มาถักเสือกที่เป็นเงื่อนนะถักให้มันล็อกอยู่ให้มันล็อกไว้ละ ถักฟังนี่น้ำเหมือนล็อกมันไว้บ่ให้มันเคลื่อนนะครับพี่น้องนั่น นั่นเหมือนล็อกมันไว้ถักแนวได้ก็ได้นั่น ล็อกไว้ห่วงมันขยับขยื่นได้นะ นี่ครับห่วงก็สิอยู่ประมาณนี้ นี่เขาก็หาอย่างมาแง่หูให้มันเบิงกลมสวยงามนี่ ผมก็เอา ไม้ตะเกียบแล้วมาแง่ <laughs> วัสดุรอบกาย นั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับพี่น้องก็ตัดออกมาตัดออกมาบัดเขาก็มาทำการถักได้บาดนี่ถัก เชือกที่ถักนี่ก็เอา ความยาวเติบหนึ่งนะครับพี่น้องกะเอาโหลดกะเอาเด้อ กะเอาผมก็บ่ได้วัดคือกันละผมก็กะเอาว่าให้มันเหลือดีกว่าขาดนี่ครับ เราก็มาถักสอดเข้าไปตรงห่วงนั่นแหละครับพี่น้อง ก็ถักลายแบนครับถักลายแบนผมถักข้างละ สี่สิบครั้งครับ อันนี้พี่น้องอยากได้ความยาวแบบใดก็แล้วแต่เด้อครับแต่ของผมมันจะสี่สิบครั้งนี่นะครับหนึ่งนี่นับไปจังซี่หรอ นี่ขึ้นลงขึ้นลงสิครับ ผมสิเฮ็ดสี่สิบครั้งเพราะว่ามันสิมีลายแบนอยู่ตรงกลางแล้วก็สิเป็นลายเกี่ยวครับนี่ อันดับแรกก็สิเฮ็ดลายลายแบนก่อนนี่ครับ นี่ถักไปจังซี่ครับลายแบนธรรมดา ฝั่งนั่นก็เฮ็ดคือกันครับนี่ ถักไปรอบหนึ่งก่อนเห็นบอนั่น นี่ครับถักตั้งสี่เราไปเรื่อยๆจน จนได้อันความยาวที่เขาต้องการพี่น้องอยากได้ยาวก็เอายาวแต่ผมเอาอยู่ สี่สิบครั้งละผมถัก สี่สิบครั้ง เขาต้องนับฝั่งนี่น้ำครับเพราะว่าเขาไปถักอีกฝั่งหนึ่งมันจะสีซ้ำกันครับมันสิได้เหมือนกัน สิได้บ่ต่างกันครับวิธีการหลักการครับ นี่ครับผมถักได้ขนาดแล้วครับสี่สิบครั้งบาทนี้ผมก็สิมาถักเป็นลายเกี่ยวได้บาทนี้นั่นลายเกี่ยวก็คือไปทางเดียวครับ หากลายเกี่ยวคือไปทางเดียวหลังจากแบนได้ได้ตามต้องการเขาแล้วต่อไปก็ถักเป็น ลายแบนธรรมดาเอ้ยลายลายเกี่ยวครับบาทนี้ทับขึ้นข้างบนอย่างเดียว มันสิได้เป็นตีเกี่ยวได้บาทนี้ครับ เพราะว่าเขาสิเฮ็ดเป็นสองสองแบบ สองลายในเส้นเดียวนี่ครับ เนี่ยเขาก็สิมาถักเกี่ยวบาดครับถักลายเกี่ยว นี่ครับเป็นอย่างสีนี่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 สีมาเกี่ยวมองนี่บาดนี่นี่ นี่ตรงนี้ผมก็สิได้ถักทับอีกได้ให้มันใหญ่ครับให้มันใหญ่แล้วก็เป็นอุดรูดแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เขาถักไล่เกี่ยวนี่ให้มันแล้วก่อนจังมาจังมาไล่ถักให้มันหนาขึ้นครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย จังมาไล่หนาครับนี่ตอนนี้เขาถักเป็นไล่เกี่ยวไปก่อน ถักแบบนี้ให้ได้ทั้งสองฝั่งก่อนครับ นี่ ถักเกี่ยวได้แบบนี้ นี่ครับเกี่ยวกับง่ายๆครับทับข้างบนอย่างเดียวมันก็ตีตีเกี่ยวไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่เบิ่งเอา มันติตีไปเองว่าถ้าเพื่อนๆบ่เพชรผิด นะ เอาก็ค่อยไป ตีเกลียวไปเลยตีเกลียวไปปั๊บนะ เฮ็ดไปทั้งสองฝั่งเลยครับผม นี่ครับหลังจากได้แล้วทั้งสองฝั่งครับนี่ผมเฮ็ดไปแล้วทั้งสองฝั่งเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับนี่ถือว่า เสร็จไปแล้วคราวนี้สิมาถักทับได้บ่านี่ครับถักให้มันใหญ่นี่ให้มันใหญ่ให้มัน ดู แน่นหนาขึ้นอีกครับเพิ่มความสวยงามและก็แข็งแรงทนทานนะครับ เพิ่มสีสันล่ะพี่น้องลางคนเพิ่นก็เอาสีอื่นมาตัดเอาสีอื่นมาตัดก็ได้ครับให้มันหนาขึ้นแล้วแต่พี่น้องสิเลือกเอาบางคนก็เอาดำแดงมาตัดนี่ครับผมก็ตัดวัดไว้นี่ก็กาเอาโลดครับพี่น้องกาให้ยาวไว้ ยาวไว้ดีกว่าขาดครับมีเพื่อนๆทักมาหลายคนอยู่ว่า <laughs> ว่าวัดเห็นฟะเบิ้งแน่ว่าสันโอ้ยผมกับบ่เคยวัดคือกันนำมันโลดครับอันใดมันสิได้นี่เฮาก็มัด ปรับค่ามาวัดอยู่นี่บ่ได้ <laughs> กินหยัง <laughs> นี่ครับถักถักไปตามห้อยเก่าเฮานี่แหละครับแบนนี่ปื๊บนั่น ถักให้มันใหญ่ขึ้นบาดนี่ นั่น ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องตอนนี้คนกำลังฮิตเด้ กำลังฮิตกำลังนิยมใส่ครับเชือกเทียนเพราะท่องกับแพงใส่กับอันตรายเฮาก็มาถักเสือกไปขายหรือว่าใส่เองก็ได้ครับ หรือเพื่อนๆอยากได้ ไปขายขี้ข้านทักก็โทรมาได้ครับโทรมาหาผมได้ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สามครับโอ้ยขานทักเด้พอใหญ่ยศอันอยากรับไปขายเออโทรมาได้ครับกสิเฮ็ดส่งให้ราคาไม่แพงราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี นะจ๊ะ นั่นเห็นบอ ถักทับไปเลยถักทับไป รายแบนไล่ไปเลยให้มันใหญ่อุดรูดขึ้น นี่ถักมาฮอดนี่แล้วเขาก็ต้องมาต่อเป็นลายเกี่ยวบัดลายเกี่ยวเขาก็เฮ็ดตามมันที่ เขาเฮ็ดไว้นั่นแหละครับยัก อย่าอันปีนเกลียวเด้อครับให้มันไปตามเกลียวแล้วมันก็สิเกิดความสวยงามขึ้น ถ้าเราไปปีนเกลียวมันก็สิเป็นกลมอุดรูดมันสิบ่งามนั่นนั่นเห็นบ่ให้มันเป็นลายไปน้ำเกลียวคอยเฮ็ดไปครับพี่น้องเฮ็ดแรกๆก็สิบ่ค่อยคล่องบางเทื่อก็ไปปีนเกลียว นั่นเราห้ามปีนเกลียว แต่คนก็ยังบ่ให้ปีนเกลียวกันอยู่ปีนเกลียวกันมันบ่ดี <laughs> ดีครับ นั่น จับเห็นบ่มันก็สิเป็น เข่าไปน้ำเกี่ยวเลยนั่น ม้วนโค้งงามออดหลอด เสือกพวกนี้ทนทานครับเชือกเทียนไม่อมเหงื่อ ใครอยากได้ก็ทักมานะจ๊ะ ถ้าขี้เกียจถักเอง เพราะถักกว่าจะได้แต่ละเส้นก็เล่นเยี่ยวเหลืองเลยนะ <laughs> ใจบ่ฮักถักบ่ได้เด้ครับพี่น้องลางคนมาง่ายๆมันง่ายอยู่ครับแต่ว่ามันนานแล้วอยู่เด้ นี่ครับ พ่อกันกับสารแหสารหยังล่ะครับกว่าสิได้แต่ละอันก็ใช้เวลา ฉะนั้นแล้ว เพื่อนๆคนไหนมาสั่ง อาจจะ มีราคาหน่อยก็อย่าว่ากันนี่ดูวิธีทำกว่าจะได้แต่ละเส้นนะจ๊ะ ใช้เวลาอยู่นะ ไม่ใช่ทำกันง่ายๆมันง่ายอยู่ครับแต่ว่ามันใช้เวลานี่เห็นว่าพี่น้องนั่นเกี่ยวอันนี้พี่น้องเสียวเง่าไปซ้ำใดกันแล้วแต่แต่ว่าผมก็สิ เอาเอาไปอีกจักน้อยนึงก็ติตัดก็สิล้นไฟกลับไปเฮ็ดคือกันฟังพุ่นบาทพี่น้อง เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ ให้มันซ้ำกันเบิ่งดีๆให้มันซ้ำกันนั่นล่ะมันจังสีออกมา สวยสดงดงามและก็เรียบร้อยครับงานนั่นครับ เห็นบ่ นานฟังพุ่นกับไปเฮ็ดคือกันละบาดเต้ อ้าวเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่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 ทับเรียบร้อยแล้วผมทับทั้งสองด้านแล้วนี่ก็สิออกมาลักษณะนี้ครับ ต่อไปบาดเด หลังจากเรียบร้อยตรงนี้แล้วเขาก็มาเฮ็ดห่วงพี่น้อง เฮ็ดห่วงมองเปิดปิดแล้วก็มาติดกระดุมใส่อีกข้างหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จนี่ครับวิธีเฮ็ดห่วงกับบ่ยากครับถักลายแบนเหมือนที่เราถักนั่น ทับบนทับล่างเป็นลายแบนลายนี้ถักตะกรุดก็ได้นะครับ ถักสายตะกรุดได้เลยครับผม เอาไปประยุกต์เอา นั่นครับเขาก็ถักเป็นห่วง ก็เอาเง่าพอสมควร เพราะว่าที่ม้วนเป็นห่วงเอาไปคล้องอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นกระดุมไว้มองเปิดปิด บางคนเพิ่นมักแบบว่า บ่มีหม่องเปิดปิดเขาก็เฮ็ดยาวไปเลยครับ ติดไปเลยแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดให้ยาวกว่านี้ บ่ต้องมีหม่องเปิดปิด ก็แล้วแต่ลูกค้าสิสั่งเด้อพี่น้อง อันนี้เขาก็ถามความคิดเห็นของลูกค้าก่อนถ้าเกิด เรารับงานบางคนเขาไม่ชอบเปิดปิดเขาชอบสวมหัวเลยเราก็ทำยาวหน่อยนะครับนี่ นี่มองเปิดปิดครับ บางคนเพิ่นก็บ่มักยาวหรอกครับ นี่ครับ เราได้ความยาวแล้วเราก็มาม้วนนี่เนี่ย เฮ็ดเป็นห่วงแค่นั้นแหละครับมองเปิดปิด เฮ็ดพอดีครับเฮ็ดให้พอดีพอดี น้อยหลายกะเปิดปิดลำบากครับเพราะว่ามันเป็นกระดุมเขาต้องเปิดต้องปิดนี่ครับ นี่เขาก็เฮ็ดเป็น ให้มันแข็งแรงแล้วมัดให้มันอยู่นั่น นั่นเขาก็พันดีๆเลย เพราะว่าสร้อยพวกนี้เขาเอาไปห้อยวัตถุมงคลบางคนห้อยพระเครื่ององค์เป็นหลายล้านเลยครับองค์หลายล้านหลายแสนฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องพิถีพิถันทำให้มันแน่นให้มันเหนียวให้มันดูอยู่ดีๆครับบ่แม่นพระเขาหลุดเสียครับ <laughs> สื่อเสือกเขาเส้นบ่กี่ร้อยบาทนี่พระเพิ่นไปเสียองค์ละล้านเขา เขาสีมาดาเขาครับ <laughs> นั่นครับเฮ็ดให้เหนียวให้แน่นครับให้มันมั่นคงหน่อยจักหน่อย นั่น ข้างนี้ก็มาใส่อันกระดุมพี่น้องข้างนี้มาใส่กระดุม ใส่กระดุม ให้เรียบร้อย นานมัดจังสี่ล่ะใส่กระดุมครับ แล้วก็ ให้เหนียวให้แน่นครับแล้วก็ ลนไฟครับ ลนไฟเชือกพวกนี้มันก็สิหนึบไปเลยครับติดไปกับไม้นี่เป็น เป็นกะลามะพร้าวนะครับเขามาเฮ็ดเป็นคือจานใบตะมองเปิดปิดครับ นี่เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติเลยนะครับเป็น กะลาเลยครับไม่ใช่พลาสติกนะครับนะ นี่แน่นเหนียวแน่นแล้วครับเหนียวแน่น เพิ่มความแน่นไปอีกโดยการเอากาวมาหยอดจักหน่อยครับกาวร้อนเพื่อความมั่นคงเข้าไปอีกครับที่จริงบ่หยอดมันก็อยู่อยู่หรอกครับแต่ว่าให้มันมั่นคงเข้าไปอีกครับ แน่นหนาครับพี่น้อง